และส่วนมากความเชื่อในธรรมรู้สึกจะมีน้อยกว่าความเชื่อตามกิเลส ซึ่งเป็นข้าศึกคอยลบล้างธรรมเสมอมานั้น ตลอดมาและยังจะหนาแน่นขึ้นไปอีก ไม่เพียงว่ากิเลส จะลดน้อยถอยลงเหมือนมันตำหนิธรรม หรือลบล้างธรรมว่า ศาสนาล่วงไปเท่านั้นเท่านั้น มรรคผลนิพพานจะสิ้นจะสุดไป ใครจะบำเพ็ญคุณงามความดีมากน้อยเพียงไรก็ไม่มีมรรคมีผลเป็นเครื่องตอบแทน เพราะศาสนา หมดยุคหมดสมัย หมดกาลเวลาที่จะให้ผลต่อไปแล้ว นี่คือเรื่องของกิเลสที่มันลบล้างเสมอ แต่ตัวของมันเองนั้นมันไม่เคยบอกว่า กิเลสนี้เคยพัวพันผูกมัดจิตใจฉุดลากจิตใจของสัตว์โลก ให้ทำความชั่วช้าลามก มาตลอด ฉุดลากลงนรกอเวจี รายหนึ่งหนึ่งไม่รู้กี่ครั้งกี่หน และยังจะตกนรกไปตามมันอีกนานเท่าไหร่นี้ มันหลอกลวงสัตว์โลกมานานเท่าไหร่ แต่มันไม่เคยประกาศว่า ต่อไปนี้กิเลสจะครึจะล้าสมัย จะไม่มีมากีดขวางทางเดินแห่งความจริงคือธรรมทั้งหลายต่อไปแล้ว เพราะกิเลสสิ้นเฉดสิ้นสมัย ไม่สามารถที่จะหลอกลวงสัตว์โลกได้แล้ว อย่างนี้ไม่มี ยิ่งนับวันจะหนาแน่นขึ้นไป นี่แหละกิเลสมันปิดไว้เสีย ทางผลประโยชน์ของมันมันจะเปิดโล่งไว้เลย แต่ทางผลประโยชน์ของธรรมที่จะเป็นเครื่องฉุดลากหรือเล็ดรอดออกไปจาก อำนาจของมันนั้นมันกีดมันกันเอาไว้ เช่น ทำบุญไม่ได้บุญ ทำบาปไม่ได้บาป บุญไม่มีบาปไม่มี นรกไม่มีสวรรค์ไม่มี สัตว์โลกทั่วแดนโลกธาตุนี้พวกเปรต พวกผีประเภทต่างๆตลอดเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมเต็มอยู่ในสวรรค์ชั้นนั้นๆอย่างนี้มันก็บอกว่าไม่มี ตลอดถึงนิพพานมันก็บอกว่าไม่มี นี่เรียกว่ามันลบล้างมาตลอด เหล่านี้เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทรงแสดงไว้แล้วโดยถูกต้องเสมอมา ไม่ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ใด <coughs> ตรัสรู้ก็คือตรัสรู้เห็นความจริงทั้งหลายทั้งภายนอกภายในโดยสมบูรณ์แล้วนั่นแหละ จึงจะเรียกว่าตรัสรู้จึงจะเรียกว่ารู้แจ้งแทงทะลุ จึงจะเรียกว่าโลกวิทู คือทรงสั่งสอนแบบเดียวกัน บรรดาพระพุทธเจ้าทั้งหลายนี้ไม่มีพระองค์แม้พระองค์เดียวที่จะแนะนำสั่งสอนสัตว์โลกขัดแย้งกันอย่างนี้ไม่มี เพราะตรัสรู้ก็คือ ละกิเลส ให้สิ้นไปจากพระทัยก็ละได้โดยสิ้นเชิงเหมือนกันหมด เวลา พยานอย่างทราบตรัสรู้เป็นความสว่างกระจ่างแจ้งขึ้นมาแล้วก็มองเห็นสภาพแห่งความจริงทั้งหลาย มีสัตว์ โลกเป็นต้น อย่างกระจ่างแจ้งชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่าง บาปบุญนรก สวรรค์รู้แจ้งเห็นจริงหมด ตลอดพรหมโลกนิพพานทรงรู้แจ้งเห็นจริงหมดด้วยพระญาณอย่างทราบเหมือนกันหมด <coughs> พระพุทธเจ้าทรงรู้ทรงเห็นอย่างเดียวกันหมดเวลามาสั่งสอนสัตว์โลกจึงสอนแบบเดียวกัน เพราะรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกัน จึงไม่มีการขัดแย้งกันในการสั่งสอนสัตว์โลก นี่คือความมีความจริงลบไม่สูญ มาบาป มีมาตั้งกับตั้งกันกี่กับกี่กันนับไม่ถ้วนเลย บุญมีนรกมีสวรรค์มี ก็มีมากี่กับกี่กันนับไม่ได้เลย สวรรค์มีพรหมโลกมีนิพพานมี ตลอดเปรตผีสัตว์ประเภทต่างๆที่เสวยกรรมอยู่ตามหน้า แห่ง กรรมดีกรรมชั่วหนักเบามากน้อยของตนก็มีเกลื่อนโลกธาตุอยู่ ท่านก็บอกว่ามีตามสิ่งที่มีอยู่ทั้งหลายนั้น ท่านไม่ลบล้าง เพราะใครๆก็ตามมาลบล้างสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ ว่าบาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานไม่มีอย่างนี้ ลบล้างให้สิ่งเหล่านั้นซึ่งมีมาตั้งกับตั้งกันและให้สูญหายไปหมด ไม่มีบาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานและสัตว์โลก ที่เต็มอยู่ใน โลกธาตุนี้ให้สูญสิ้นไปจากการลบล้างของความของตนอย่างนี้ไม่มี พระพุทธเจ้าจึงต้องทรงแนะนำสั่งสอนเพราะลบล้างสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ ต้องแนะนำสั่งสอนไปตามสิ่งที่ดีที่ชั่วที่มีที่เป็นนั่นตลอดมา <coughs> เช่นบาป ก็สอนให้ละ พยายามละบาปบาปประเภทใด ใครจะละด้วยวิธีการใดนั้นให้เป็น อุบายวิธีการกำลังวังชาของผู้นั้น ละตามที่ท่านแนะนำสั่งสอนว่าให้ละ บุญกุศล ซึ่งเป็นสิริมงคลเป็นคู่พึ่งเป็นพึ่งตายกับจิตใจมาตั้งกับตั้งกันนั้น เป็นของดี และเป็นของดีจนกระทั่งถึงสุดยอด นี่ท่านก็สอนให้บำเพ็ญ ความดีตั้งแต่พื้นพื้นจนกระทั่งถึงความดีสุดยอดแล้วยกผู้บำเพ็ญ นั้นให้หลุดพ้นไปได้เพราะอำนาจแห่งความดีเต็มภูมิแล้ว อย่างนี้ พระองค์ก็ทรงแนะนำสั่งสอนอย่างนั้นให้สัตว์โลกทั้งหลายได้บำเพ็ญในทางที่ถูกที่ดี ทางใดไม่ถูกไม่ดีก็สอนให้ละเว้น เพราะทางชั่วจะนำสัตว์ให้ลง ไปทางที่ชั่วรับความทุกข์ความทรมานประเภทต่างๆตามอำนาจแห่งกรรมของตน ไม่มีใครที่จะมา ถอดถอนความชั่วที่สัตว์รายนั้นๆทำลงไปแล้วให้สูญหายไปได้ เป็นเรื่องของผู้ที่ทำชั่วนั้นจะต้องได้รับผลชั่วแต่ผู้เดียวคนอื่นช่วยไม่ได้การสร้างคุณงามความดีก็เหมือนกัน ต้องเป็นเรื่องของผู้บำเพ็ญคุณงามความดี จะต้องช่วยตัวเองเป็นลำดับลำดาไป ตาม แถวทางแห่งธรรมที่ทรงสั่งสอนไว้แล้วโดยถูกต้อง นี่ เรื่องของศาสนาเรื่องของพระพุทธเจ้าท่านทรงสั่งสอนแบบเดียวกันอย่างนี้ ไม่มีขัดแย้งกันตั้งแต่ องค์ไหนไหนมา ส่วนกิเลสไม่ว่าจะเป็นประเภทใด ตั้งแต่ลูกเต้าหลานเหลนของกิเลส ถึงปู่ย่าตายายของกิเลสวงศกุลของกิเลสซึ่งสืบเนื่องกันมาเป็นลำดับลำดา ตั้งกับตั้งกันมาจนกระทั่งบัดนี้เป็นสกุล เป็นโคตรแท้ ที่หลอกลวงต้มตุ๋นสัตว์โลกมาเหมือนกันหมด ไม่ผิดแปลกกันเลย ไม่ว่าลูกกิเลส หลอกไม่เป็นต้มไม่เป็นต้มได้ทั้งนั้นหลานกิเลสก็ต้มสัตว์โลกได้ พ่อแม่กิเลสก็หลอกลวงต้มตุ๋นสัตว์โลกได้ ปู่ย่าตายายของกิเลสก็หลอกลวงต้มตุ๋นสัตว์โลกได้เป็นเสียงเดียวกันว่า บาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มี พรหมโลกไม่มีนิพพานไม่มี เทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมเต็มอยู่ในสวรรค์ชั้นนั้นๆไม่มี สัตว์นรก นรกไม่มีสัตว์โลกที่ ทำบาปกรรมอัน หนักหนา กองอัดกันอยู่ในนรกนั้นกิเลสก็ไปลบหมดว่าไม่มีทั้งทั้งที่สิ่งเหล่านั้นมีอยู่ สมบูรณ์ตามหลักความจริงของตนจึงเรียกว่ากิเลสมันต้มตุ๋นหลอกลวงคือไม่ได้พูด ตามหลักความจริง มีมันบอกว่าไม่มีนี่เรียกว่า พวกต้มตุ๋นหลอกลวงตั้งแต่ลูกเต้าหลานเหลนปู่ย่าตายายเขาสืบทอดมาตั้งกับตั้งกันเป็นพวกที่หลอกลวงต้มตุ๋นสัตว์โลกให้จมไปด้วยกันทั้งนั้น ส่วนธรรมไม่ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ใดมาตรัสรู้แล้ว ย่อมแนะนำสั่งสอนเป็นแบบเดียวกันหมดเช่นว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มี พรหมโลกมีนิพพานมีตลอดสัตว์เปรตผีประเภทต่างๆเต็ม โลกธาตุนี้มีก็บอกว่ามีเหมือนกันเพราะรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกัน จะปฏิเสธว่าไม่มีได้อย่างไรก็เห็นประจักษ์อยู่กับพยานอย่างทราบอยู่แล้ว นี่จึงสอนแบบเดียวกัน นี่เรียกว่าหลักธรรม ธรรมท่านสอนอย่างตรงไปตรงมามีบอกว่ามีดีบอกว่าดีชั่วบอกว่าชั่ว ไม่มีก็บอกว่าไม่มี นี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าที่สอนโลกมานาน ศาสนาจึงเป็นศาสนาที่บริสุทธิ์พุทโธ เต็มสัดเต็มส่วนไม่โกหกหลอกลวงสั่งสอนตามหลักความเป็นจริงให้โลกทั้งหลายได้ทราบทั่วกันทั้งดีและชั่วตลอดมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ ส่วนกิเลสหลอกลวงต้มตุ๋นตลอดมาลบล้างตลอดมาจึงเรียกว่าเป็นคู่แข่ง เป็นข้าศึกศัตรูกันกับศาสนธรรม ย่นเข้ามาแล้วก็มาเป็นข้าศึกต่อหัวใจของพวกเราเองเพราะกิเลส ไม่มีสถานที่อยู่แห่งใดเลย ท้องฟ้ามหาสมุทร กิเลสไม่อยู่ ดินฟ้าอากาศกิเลสไม่อยู่ต้นไม้ภูเขา ที่ไหนกิเลสไม่อยู่ จะอยู่ที่หัวใจของสัตว์โลกนี่เท่านั้นที่อื่นไม่เป็นสถานที่อยู่ ที่สร้างกิน ของกิเลสกิเลสอยู่ที่หัวใจ เพราะฉะนั้นกิเลสจึง ต้อง หลอกลวงต้มตุ๋นโลกให้หลงตามมันไปจนได้ ถ้าไม่เชื่อธรรม แล้วจะไม่สิ่งใดฉุดลากออกมาจากการต้มตุ๋นของกิเลสแล้วจะล่มจมไปกับมันตลอดไป ด้วยเหตุนี้ธรรมะ จึงเป็นธรรมชาติที่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะหักห้ามต้านทาน กระตุกจิตใจของผู้มีธรรมให้ได้รู้เนื้อรู้ตัว แล้วกลับตัวเช่นเราเคยทำความชั่วช้าลามกมามากน้อย เมื่อได้ยินอรรถธรรมแล้วเราก็พยายามแก้ไขดัดแปลงตนเองให้เป็นไปตามแถวธรรมที่สอนไว้ ผู้นั้นก็ เป็นสิริมงคลแก่ตนด้วยการเชื่อถือและการละการถอนสิ่งไม่ดีแล้วกลับมาบำเพ็ญความดีก็เป็นคุณงามความดีเพิ่มพูนขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าหากเราเชื่อแต่กิเลสแล้วเราก็จะจมตลอดไป ไม่มีคำว่า คือว่าล้าสมัยก็คือการเกิดการตาย การเสวยความทุกข์ความทรมานของสัตว์โลกแต่ละรายละรายนี้ไม่มีคำว่าคือว่าล้าสมัย ไม่มีคำว่าล่าว่าสายไป เพราะกิเลสไม่มีวัย พอที่จะเฒ่าแก่ชราคร่ำคร่า ทำงาน หลอกลวงต้มตุ๋นสัตว์โลกในหัวใจของสัตว์โลกไม่ได้แล้วปล่อยให้สัตว์โลกไปพ้นทุกข์โดยอิสระของตัวเองเพราะกิเลสหมดกำลังอย่างนี้ไม่มี เพราะกิเลสไม่มีวัย จึงต้องหลอกลวงต้มตุ๋นสัตว์โลกตลอดมา หากใครมีสติปัญญาก็ให้รีบเร่งขวนขวาย แก้ไขดัดแปลงตนเองเมื่อได้รับโอวาทคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่สอนไว้โดยถูกต้องนี้แล้ว ให้พลิกแปลงเปลี่ยนแปลงเวลานี้ยังไม่สายเกินไป เรามีชีวิตอยู่ทำได้ทั้งดีทั้งชั่ว แล้วแก้ตัวได้ในเวลามีชีวิตอยู่นี้ พลิกจากความชั่วมาเป็นความดี สร้างคุณงามความดีไปได้ในเวลามีชีวิตอยู่นี้ ถึงเวลาตายแล้วหมดความหมายทำความชั่วก็ไม่ได้ทำความดีไม่ได้ แต่การเสวยผลแห่งความชั่วคือบาปเสวยผลแห่งความดีนั้นเสวยไปเรื่อยๆได้เรื่อยแล้วแต่ใครจะได้ความดีความชั่วมากน้อย ติดแนบกับใจของตนไปเพียงไรผู้นั้นจะได้ไปเสวย ผลทั้งดีและชั่วเพราะ ติดไปกับหัวใจ <coughs> เนี่ยเราทั้งหลายซึ่งเป็นชาวพุทธ ขอให้ระลึกรู้ตัวเสียตั้งแต่บัดนี้สร้างสรณะคือที่พึ่งเป็นพึ่งตายแก่ตนด้วยการ ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แล้วทำบุญให้ทานบำเพ็ญคุณงามความดี ทุกท่าทุกทางที่เราจะทำได้ ไม่ลดละความเพียรนี่เรียกว่า เราสร้างความเป็นสิริมงคล สร้างสาระคุณ อันเป็นธรรมชาติที่พึ่งเป็นพึ่งตายได้แก่ใจของเรา ถึงวาระแล้วตายด้วยกันทุกคน เกิดมากับตายนั้นมันมาพร้อมกัน ไม่ทราบว่าจะกลัวตายไปที่ไหน เพราะตัวตายก็คือตัวเกิดนี้ไม่ใช่ตัวอื่นตัวใด จึงไม่น่าจะไปกลัวตายเอาเสียจนหาเหตุหาผลไม่ได้ เพราะความตายมันอยู่กับเราทุกคน มีหน้าที่ที่เหมาะสมอยู่คือการสร้างความดีเสียก่อนตายนี้ ตายแล้วจะไม่ได้สร้างความดีและรีบละความชั่วเสียตั้งแต่บัดนี้ตายไปแล้ว มันจะจมถ้ามีแต่ความชั่วอย่างเดียว นี่เราควรกลัวสิ่งที่น่ากลัวคือบาปน่ากลัว แผดเผาเป็นคู่กรรมคู่เวร เป็นคู่ทรมานเราทั้งๆที่เรานั่นแหละเป็นผู้พอใจสร้างบาปสร้างกรรมขึ้นมา ด้วยความลืมเนื้อลืมตัว ไม่เชื่อบาปว่ามี แล้วก็สร้างบาป บาปที่ว่าไม่มีนั้นเป็นความสำคัญของกิเลสหลอกลวงคนความจริงบาปมีอยู่แล้ว สร้างเมื่อไหร่ก็ได้เพราะเป็นของมีอยู่ บุญก็มีอยู่แล้วสร้างเมื่อไหร่ก็ได้เพราะเป็นของมีอยู่แล้วไม่ใช่ของไม่มีดังที่กิเลสหลอกลวงว่าบาป ไม่มีบุญไม่มีมีอยู่แล้วพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนตามสิ่งที่มีที่เป็น สิ่งไม่มีไม่เป็นพระองค์ไม่ทรงสอน ให้เราทั้งหลายได้ยึดหลักนี้ไว้เป็นหลักใจของเรา